หวูซือ นายกระเหี้ยนกระหือรือที่จะทำลายฉันมากหรอ นายกลัวอะไร
ฉันกลัวนายเหรอ นายคนกลัวฉัน ตอนนี้นายจะทำอะไรได้อีก นายคิดว่านายยังมีความหวังในชัยชนะอยู่หรอ
มาลองดูกัน ลงมือ
กลิ่นอายของเขาเปลี่ยนไปหรือเปล่า นี่คือเหตุผลว่าทำไม แม้ว่าพลังไทเสวียนจะไม่สามารถใช้ได้อย่างราบรื่นอีกต่อไป แต่เขาก็ยังมีแผนสำรองอยู่ ไม่ มันเป็นไปไม่ได้ นี่คือวิธีที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของเขา ตอนนี้ฉันมีเวลาและสถานที่ที่เหมาะสมแล้ว และฉันไม่มีเหตุผลที่จะต้องกลัว เขาแอบวางค่ายกลไว้หรือเปล่า หรือเขาจงใจชวนคนอื่นมาออกโรงในตอนท้าย ไป
โลกไท่เสวียน
มาถึงจุดตัดสินแล้ว หลี่ไทเสวียน ฉันไม่เก่งเท่านายในการไขปริศนา แต่ตอนนี้การต่อสู้ไม่เกี่ยวกับวิธีเหล่านี้ หลี่ไทเสวียน ขอฉันดูหน่อยว่านายจะอยู่ได้นานแค่ไหน เป็นไปไม่ได้สำหรับนายที่จะต่อต้านกระบวนท่านี้
แม้ว่าจะยังไม่เสถียร แต่ก็เป็นไปได้จริงๆ หวูซือ นายมีวิธีการอื่นอีกไหม
หลี่ไทเสวียน ทำไมนายยังคงหยุดฉัน ดี ดีมาก ฉันอยากรู้ว่านายจะทนได้นานแค่ไหน ดาบสังหารหัวใจ7เล่ม ดาบที่1ดาบที่2หลี่ไทเสวียน ฉันรู้ว่านายแค่ทำตัวลึกลับ ฉันเกรงว่าการควบคุมพลังไทเสวียนถึงขีดจำกัดของนายแล้ว และเมื่อเวลาผ่านไป การควบคุมพลังไทเสวียนของนายจะแย่ลงเรื่อยๆจนกระทั่ง ดาบที่3ดาบที่4หลี่เสี่ยวฟาน ฉันเกรงว่านายจะไม่สามารถใช้พลังของไทเสวียนได้โดยสิ้นเชิงในตอนนี้ ตายซะ ลีเซียวฟาน ในที่สุดนายก็ตาย
มันจะไม่จบแบบนี้ใช่ไหม ต่อสิ
ลีเซียวฟาน ทำได้ยังไง เดี๋ยวนะ หมายความว่า ลีเซียวฟาน นายไม่สามารถใช้พลังไท่เสวียนได้อย่างราบรื่น นายเพิ่งปรับปรุงการควบคุมพลังไท่เสวียน
วิธีการสมัครสมาชิกบนสมาร์ทโฟน ให้เปิดไปที่เว็บเบราว์เซอร์ แล้วกดไปที่จุดไข่ปลาที่มี 3 จุด จากนั้นเลือกเว็บไซต์เวอร์ชันเดสก์ท็อป แล้วเข้าไปที่ YouTube ค้นหาช่องอ่านมังงะ จะมีให้สมัครสมาชิก หรือเข้าไปที่คลิปใดก็ได้ของช่องอ่านมังงะ จะมีให้สมัครสมาชิกเช่นกัน ขอบคุณที่เป็นกำลังใจและสนับสนุนช่องของเราครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง คอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ตอนนี้ช่องเราได้เปิดรับสมัครสมาชิกแล้ว หากต้องการสนับสนุนเราให้กดสมัครที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ